ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลุ้นนะครับ อยากให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยรับรางวัลของคมชัดลึก สอง ปีซ้อนนะครับ ล่าสุดครับทุกคนสืบเนื่องมาจากคมชัดลึกเนี่ยกำลังจะมีการจัดนะครับงานครั้งที่ ยี่สิบ ครับทุกคนสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ และตอนนี้ครับเริ่มเปิดเสนอรายชื่อนะครับรางวัลคุณภาพแห่งมหาชนทั้ง แปด สาขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ศิลปินท่านอื่น ก็เริ่มนะครับทยอยกันแบบว่าโอ้โหส่งรายชื่อศิลปินที่พวกคุณชื่นชอบเนี่ยเข้าไปกันแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีทั้งหมด แปด สาขาด้วยกัน โดยที่สาขาแรกนะครับเริ่มต้นโดย เค เอ หนึ่ง แอล จี บี ที คิว นะครับยอดนิยมนั่นเองนะครับโอ้โหสาขานี้คือโอ้โหของนุกปายเนี่ยส่งเข้าไปเยอะมากๆเลยนะครับ เค เอ สอง นะครับนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนะครับ เค เอ สาม นะครับ K-pop ยอดนิยมนะครับ เค เอ สี่ Beauty Queen The Year นะครับวงการนางงามทุกเวทีนั่นเอง เค เอ ห้า นะครับ Influencer of the Year นะครับผู้ให้ความบันเทิงในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ เค เอ หก นะครับนักแสดงหญิงยอดนิยม เค เอ เจ็ด นะครับนักแสดงชายยอดนิยม เค เอ แปด คู่จิ้นยอดนิยมนะครับเป็นคู่จิ้นที่ไม่จำกัดเพศนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับ Influencer of the Year ไหมครับทุกคนนะสำหรับผู้ให้ความบันเทิงทุกๆแพลตฟอร์มอันนี้ก็เหมาะกับอุ๋งอิ๋งนะนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้คือเหมือนกับว่าในช่วงปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นการประกาศผลรางวัลเหมือนสาขาลูกทุ่งขวัญใจมหาชนเนาะลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยคมชัดลึกเนี่ยก็ได้เปิดแบบว่าหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้ก็คือน่าจะยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่แล้วนะครับเพราะอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยทราบข่าวมาว่าเขาจะจัดขึ้นที่ไอคอนสยามด้วยมีตัวเลือกนะครับนั่นคือ The Icon สยามคือต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะครับสำหรับงานนี้นะต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆครับทุกคนโอ้โหอันนี้คือต้องบอกว่าถ้าอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มมองว่าการประกาศผลครั้งนี้เป็นเป็นเหมือนกับการคือต้องบอกว่าเขาจัดแบบแยกประเภทนะครับประเภทนี้คือคมชัดลึกอวอร์ดที่แบบว่าคือจัดแบบเป็นเป็นในเรื่องของเป็นภาพรวมของวงการบันเทิงซะมากกว่านะครับเป็นภาพรวมเลยต้องบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะส่งรายชื่ออุ๋งอิ๋งเข้าไปโหวตกันเนี่ยครับทุกคนอุ้มมองว่าคู่แข่งทั่วประเทศแน่นอนคือไม่ใช่เฉพาะสาขาลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนเหมือนปีที่แล้วปีนี้เนี่ยนอกจากจะมีคู่แข่งเยอะแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นปีที่โอ้โห นะ แต่ละสาขาคือต้องบอกว่าแทบจะไม่ตรงสายอุ๋งอิ๋งเลยอะนะครับ ต้องบอกแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่ไปคอมเมนต์เนี่ย รายชื่อที่ไปคอมเมนต์ต่างๆ ก็คือโหวตให้อุ๋งอิ๋งก็คือเยอะนะ นะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันกับกับ เค เอ อ่า อินฟลูเอนเซอร์เนาะ ถ้าถามว่าน้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ไหมอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นได้นะ นะครับสำหรับอินฟลูเอนเซอร์เพราะว่ามอบความสุขให้กับ ทุกๆแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ นะแล้วก็มีเป็นแบบว่า แอล จี บี ที ยอดนิยมตอนนี้นุกปายคือมาแรงมากๆ นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนะครับ เค เอ สอง ก็เหมาะนะฮะไทยสากลเนาะอันนี้เป็นสากลนะครับ ยอดนิยม อันนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะ T-pop ยอดนิยม Beauty Queen of the Year ก็คือนางงามนะครับ ตอนนี้เปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็มี แปด สาขาเท่านั้นนะครับทุกคน สำหรับปีนี้เนาะสำหรับปีนี้ อ่ะ คือเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนอุ้มมองว่าคือมันไม่ใช่เหมือนกับไม่ใช่เวไม่ใช่เวของหมอลำในในครั้งที่ ยี่สิบ นี้นะ คือบอกเลยว่าไม่ใช่เวของหมอลำ แล้วก็ถ้าจะให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้ามาอยู่ในสาขาใดสาขาหนึ่งนะครับ อุ้มมิ่มมองว่าเหมาะสุดคืออินฟลูเอนเซอร์นะ ในการมอบความสุข ให้กับ ผู้คนทุกๆแพลตฟอร์ม ซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งก็คือโหทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะครับ แล้ว ถ้าน้องไม่ได้รับรางวัลก็คืออยากให้น้องไปโชว์บนเวทีเอาแบบนี้ดีกว่า อุ้มอิมมองว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งคือได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเนาะสองรางวัลในปีที่แล้ว ไม่แน่ถ้าคิวว่างหรือว่า คมชัดลึกเนี่ยติดต่อไปทางน้องในการโชว์ นะครับ อุ้มอิมมองว่าอันเนี้ยน่าชมน่าลุ้นมากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นการรับรางวัลเนี้ยอันนี้คือต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าคือเราต้องแยกก่อนว่าของคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยเขาจะจัดเป็นแบบ คนละเวกันไปเลยนะครับ อันนี้คือเวแบบอย่างอ้ำพัชราภา ติ๊กเจษฎาพรอะไรแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับสำหรับเวนี้ นะครับ อย่างคู่จิ้นแบบนี้ก็อาจจะเป็นคู่จิ้นที่แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร แอล จี บี ที คิว แบบว่าซีรีส์ วาย แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะมาเปิดโหวตให้น้องอุ้มมี่มองว่ารายอ่าทั้งหมดนี้น่าจะยังไม่เหมาะ แต่ว่าเราอยากให้อุ๋งอิ๋งนะครับ ไปโชว์บนเวทีมากกว่า ไปโชว์บนเวทีมากกว่า อันนี้เหมาะสมกว่านะครับ แนวโน้มของครั้งที่ ยี่สิบ นี้นะครับ เพราะว่าอุ้มอิ่มมองแล้วก็คือ เหมาะกับน้องสุดน่ะ ก็คือ Influencer of the Year แต่คู่แข่งเยอะมากคือ Influencer ก็คือนักรีวิวอะอย่าง TikToker อะไรแบบนี้ที่เขาแบบมีผู้ติดตามแบบสิบกว่าล้านน่ะนะครับ อันนั้นคือคือเป็นแบบนั้นซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนาะอุ้มอิ่มมองว่ายังไม่ได้เหมาะ ซึ่งต้องบอกว่าคมชัดลึกการประกาศผลรางวัลในครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆเนาะ นะครับรอบที่แล้วก็คือเป็นลูกทุ่งอวอร์ด นะครับเป็นลูกทุ่งอวอร์ดคือคนละเวต้องบอกแบบนี้คนละเว นะครับ นะคนละเวเลยมี่มองว่าแบบนี้นะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงมี่มองว่าอ่ะคือถ้าเราเสนอรายชื่อที่แบบอ่าให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้าไปแสดงโชว์เนี่ยเหมาะกว่านะครับเหมาะกว่า อาจจะไปเป็นคู่ก็ได้เนาะอุ๋งอิ๋งพ่อโจ นะครับแบบนี้เหมาะกว่าแล้วก็ถ้าให้น้องไปชิงรางวัลแบบนี้ไม่เหมาะแล้วอุ้มมิมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เวของอุ๋งอิ๋งนะไม่ใช่เวทีของน้องก็คือเวทีของน้องคือเป็นลูกทุ่งเนาะคนละแขนงกันปีหน้านะครับปีหน้าหรือปลายปีมีอีกแน่นอนสำหรับคมชัดลึก ลูกทุ่งอวอร์ดนะครับอันนี้คือคนละเวเลยนะครับเท่าที่เราดูแต่ว่า เอฟ ซี ของน้องก็คือไปคอมเมนต์กันเยอะอยู่นะ นะไปคอมเมนต์กันเยอะอยู่นะครับอยากให้น้องไปโชว์บนเวทีมากกว่าเนาะ แฟนๆมิมคิดว่ายังไงไม่เหมาะกับหรือไม่เหมาะกับอุ๋งอิ๋งเลยคือคนละเวเลยนะครับโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ไปคอมเมนต์แล้วเนาะมันจะมีที่คมชัดลึกเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับก็คือสองครั้งครั้งแรกเนี่ยก็คือจะเป็นอยากเห็นศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับ อยากเห็นโชว์บนเวทีไหมอะไรแบบนี้หลายคนก็ไปคอมเมนต์เป็นอุ๋งอิ๋งคือเยอะมากเลยนะครับเนาะเราไปคอมเมนต์ในรูปแบบนี้ดีกว่านะครับโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ